ท่านนายกค่ะเรื่องการชุมนุมเมื่อคืนนี้อะค่ะ ที่หลายคนก็
ก็ก็วันนี้เนื่องในวันแม่นะก็มาทำกิจกรรมจิตอาสา นะในเรื่องของการดูแลผู้ มีปัญหาในสังคมของเรา ซึ่งมันเป็นปัญหาที่มันมันยาวนานนะทุกรัฐบาลก็ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง นี่คือการทำเพื่อแก้ปัญหาในอดีตที่ผ่านมาจะแก้ได้ยังไงต้นทางความคิดหลักคิดยังไง แล้วมากลางทางตอนนี้คือเราจะเดินหน้าให้คนเหล่านี้อย่างไรก็ต้องเตรียมอนาคตให้เขานี่คือสิ่งที่คนปัจจุบันต้องทำให้เขา นะถ้าเพราะคนในอนาคตเนี่ยก็จะมองถึงว่าเมื่อถึงวันนั้นเขาจะต้องเป็นอะไรยังไงบางทีมันไปไม่ได้ตรงนั้นมันต้องเริ่มเติมสร้างตั้งแต่วันนี้นะจ๊ะนะอืม
ที่ท่านนายกบอกว่าจะให้มีเวทีคุยกับคนรุ่นใหม่เพราะอย่างนี้ตอนนี้ความพร้อมการเตรียมพร้อมไปถึง
ได้ติดตามการชุมนุมเมื่อคืนไหมครับ
เขาเตรียมไปแล้วเขาเตรียมกำหนดพื้นที่ไปหมดแล้วนะประมาณเดือนนี้แหละกลางเดือนนี้ไปเขาจะทำ
ไหนแล้ว
จัดทุกจัดเวทีหลายพื้นที่หลายภูมิภาคด้วยกันแล้วกระทรวงแต่ละกระทรวงเขาจะทำของเขา
มันมากพอจะ
แล้วทั้งหมดก็จะสรุปส่งมาให้นายกรัฐมนตรีดูก่อนนะ
ได้ติดตามการชุมนุมเมื่อคืนไหมฮะธรรมศาสตร์
แหมผมเป็นนายกผมไม่ตามหรอ
แล้ว
ผมตามทุกเรื่องอะจ๊ะ
ตรงนี้อยาก
นะ
ความคิดเห็นยังไงฮะ
ฝากยังไงคะกับ
ความคิดเห็นของผมมาก็ก็การชุมนุมก็ไปติด แต่การชุมนุมที่ เกินเลยมากๆเนี่ย ผมถามสื่อว่าสื่อว่าไงล่ะ สื่อว่าไงนะ ตอบสิตอบ
สื่อก็มองว่ามันมัน
ไม่กล้าตอบอีก
ไม่ก็มองว่ามันเรื่อง
เธอก็ต้องแสดงความคิดเห็นไปบ้างสื่อเนี่ยทำยังไงให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยทำยังไงวันนี้มันจะเดินหน้า แก้ปัญหาโควิดไปได้ทำไงรัฐบาลจะทำงานได้ นะคนที่เขาเดือดร้อนคนที่เขา รอการแก้ปัญหาให้เราเยอะแยะนะวันนี้ไม่ใช่เฉพาะ เฉพาะ ที่ว่าคนรุ่นใหม่ไม่ใช่ แต่ทำแบบนั้นมันเหมาะสมหรือไม่ มันเกินเรื่องมากๆแล้วจะทำยังไง แล้วกฎหมายอยู่ตรงไหน นะจะบอกว่าเอากฎหมายไปกดไปไปกดทับไปอะไรไม่ใช่ก็ตัวเองถ้าละเมิดกฎหมายมันก็ต้องถูกลงโทษกันทุกคนนั่นแหละ ไม่งั้นกฎหมายก็เสียหายสิ เจ้าที่เขาก็เสียหายเขาไม่ทำงานเขาก็ถูกฟ้องร้องละเว้นอีก แล้วมันจะอยู่กันยังไงผมก็ขอร้องแค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นสถาบันต่างๆก็ต้องช่วยกันดูแลรับผิดชอบไปบ้างนะ ถ้าทุกอย่างมันลงนายกรัฐมนตรีมันไม่ได้หรอกทั้งหมดอ่ะนะ ต้องช่วยกันดิต้องช่วยกันประเทศชาติเป็นของใครอ่ะ พวกเราทุกคน แล้ววันนี้ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าปัญหาประเทศชาติอยู่ตรงไหน นะหลายอย่างที่เรียกร้องมามันใช่ปัญหาที่ ที่มันทำได้วันเดียวไหมสองวันไหมสามวันไหมหรือเดือนหนึ่งไหม มันกำหนดอย่างนั้นกันไม่ได้ผมว่ามันมันไม่ได้หลักคิดไม่ได้ รัฐธรรมนูญเขียนว่าไงไปดูรัฐธรรมนูญโน่น ดูรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก่อนเขาจะรัฐที่ไหนก็ว่าไปเถอะ ถ้าผิดกฎหมายวันหน้าก็ต้องมีปัญหาอีกแหละ ครับ
ก็นัดก็นัดกันไป
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ